รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดระยอง ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจจังหวัดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่งชี้เศรษฐกิจจังหวัดระยอง มีสัญญาณหดตัวจากเดือนเดียวกันของปีก่อน พิจารณาจากด้านอุปทานหรือการผลิต หดตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน สะท้อนจากภาคเกษตรกรรม หดตัวร้อยละลบห้าสิบสองจุดห้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากปริมาณผลผลิตสับปะรด และปริมาณผลผลิตทุเรียน ด้านปศุสัตว์ สุกรหดตัว ภาคบริการ หดตัวร้อยละลบสิบสองจุดสอง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน ตามรายได้จากการขายส่งและขายปลีก และรายได้จากการขนส่ง ขณะที่ภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ ห้าจุดศูนย์ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม ทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรม และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรม ด้านอุปสงค์ หรือการใช้จ่าย หดตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน สะท้อนจากการบริโภคภาคเอกชน หดตัวร้อยละลบศูนย์จุดสอง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากปริมาณรถยนต์ และปริมาณรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่หดตัว การลงทุนภาคเอกชน หดตัวร้อยละลบสามจุดสี่ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน ตามปริมาณสินเชื่อเพื่อการลงทุน พื้นที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างรวม และปริมาณรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่ การใช้จ่ายภาครัฐ หดตัวร้อยละลบสามสิบจุดแปด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน โดยเป็นผลจากการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำภาครัฐ มีจำนวน ห้าร้อยสามสิบสามจุดสาม ล้านบาท และรายจ่ายลงทุนภาครัฐ มีจำนวน สี่ร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาท ด้านการค้าระหว่างประเทศ หดตัวร้อยละลบสิบเอ็ดจุดสี่ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากมูลค่าการส่งออกผ่านด่านศุลกากรหดตัว ขณะที่มูลค่าการนำเข้าผ่านด่านศุลกากรขยายตัว ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดระยอง หดตัวร้อยละลบสี่สิบสามจุดเจ็ด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน เนื่องจากปริมาณผลผลิตสินค้าเกษตร และราคาผลผลิตสินค้าเกษตรลดลง ด้านการเงิน พบว่าสภาพคล่องในระบบสถาบันการเงิน มีการหดตัวของปริมาณเงินฝาก และปริมาณสินเชื่อ เสถียรภาพเศรษฐกิจ พบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดระยอง ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ร้อยละลบศูนย์จุดห้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน เนื่องจากดัชนีหมวดอาหารและเครื่องดื่ม จากกลุ่มเนื้อสัตว์ เป็ด ไก่ และสัตว์น้ำ กลุ่มผักและผลไม้ และดัชนีหมวดอื่นๆ จากกลุ่มเคหสถาน และกลุ่มพาหนะการขนส่งและการสื่อสาร ด้านการจ้างงาน ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขยายตัวร้อยละ สี่จุดหนึ่ง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน